ตรงนี้ มันซอยเท่าไหร่นะแต่รู้ว่าตรงข้ามปั๊มบางจากเลยเว้ย
ฮะ อุดมสุข44ครับ
เออตรงเลยพวกลานลมอยู่หน้าปั๊มบางจากเลย
ตรงนี้คืออุดมสุข44ครับแล้วก็เรากำลังจะไปเที่ยวกัน
ครับ
แต่ว่าเราขับมาออกจากบ้านผมเนี่ยแป๊บเดียวเลยข้ามสะพานมาพี่โอนแม่งเห็นเฮ้ยเฮียกะเพราเว้ยกะเพราซิ่ง
กะเพราซิ่ง
เจ๊คนนั้นน่ะเจ๊อะไรจำไม่ได้ละเจ๊ส้มเนี่ยโอ้โหแม่งตำนานใครเขาบอกว่าของแท้ของแท้
<laughs> เจส้ม เออ แล้วคนเจอเราเนี่ยแล้วทักอ่ะจะบอกโหพี่
สะดุ้งเลย
กินไปได้ไงวะแม่งเผ็ดอ่ะแล้วบางคนแม่งไปลองอ่ะแล้วแม่งแบบลองรสมือแกแม่งเผ็ดแบบเผ็ด
แม่งเผ็ดมาก
ไปสั่งแกเผ็ดเผ็ดกินไม่ได้
ก็วันนั้น ไอ้เหี้ยวันนั้นผมไอ้เหี้ยแบบโอ้โหมึนหัวเลยคือแบบเหี้ยไม่ไหวจริงๆว่ะ
แต่กะเพราแบบเนี้ยน่าจะเถื่อนว่ะกะเพราเงี้ยนะกะเพราซิ่งกะเพราอะไรนะกูรู้สึกว่า
เนี่ย อันนี้คือเหมือนเดิมเลยครับเป็นกะเพราเถื่อนครับกะเพราซิ่งครับอันนี้แล้วก็จอดอยู่ตรงเซเว่นนะครับโอ้มีลูกชิ้นทอดอะไรด้วยน้ำพอดีเป๊ะเลยเนาะวันนี้น่าจะเต็มๆกันนะ
เออ <laughs> ขอลองหน่อยได้ไหม
เอา
เอาดิ
ถ้าเจอกะเพราซิ่งอย่างนี้นะใครมีกะเพราซิ่งที่ขายเป็นแบบอาหารตามสั่งกะเพราอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆเป็นเหมือนรถป๊อกๆอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยขอหน่อยขอหมายหน่อยว่ามีเปล่า
ปักหมุดให้หน่อย เออ อืม เฮ้ยเพราะเวลาสังเกตว่าเวลาเราจะไปวิ่งหาแม่งหาไม่เจอเว้ยกะเพราซิ่งเงี้ย
ไม่เจออันนี้ก็ไม่ได้หา
ใช่เนี่ยอันเนี้ยเจอเอง
เนี่ยอันนี้เรากำลังจะไปธุระเนี่ย
ผ่านมาเจอ
คือแบบเหี้ยอยู่ๆเจอเฉยเลยสัตว์ไปลองดูครับ
เจอ ป่ะ
ที่หอมฉุยด้วยว่ะ
เออแต่หอมกลิ่นกะเพราฟุ้งเลย โอ้โหเนี่ยแหละกะเพราเนี่ยแหละ
โอ้โห มีกะเพราอะไรบ้างจ๊ะ
มี เดี๋ยวหมูสับไก่กุ้งปลาหมึกเครื่องในไก่มีแล้วค่ะแล้วก็หมูกรอบ
โอ้โห เครื่องในไก่เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
ยังไงดีวะเนี่ยผสมกันได้ไหมครับ
ของผมหมูสับข้างในครับ
ปกติมีปลาดุกด้วยฮะ
มีค่ะไม่เป็นหมด
ปลาดุกหมดจ้าเมื่อกี้ด้วย
มีกะเพราปลาดุกมีหมด
ของผมเอาหมูสับกับเครื่องในนะครับ
ฮะ
เผ็ดๆนะครับ
เอาอะไรอยู่วะมีกุนเชียงอีกอ้าว เดี๋ยวผมเอากุนเชียงแยกดีกว่าวะ
คุณเชียงแยกเหรอของผมโปะไข่เจียวได้ไหมครับ
ได้ไข่ดาวไข่เจียวไข่เยี่ยวม้า10 บาท
โอ้มีหมด
โอ้ยมีหมดมีหมดจ้ะ
มีหมด แล้วก็ของผมเอาเป็นนี่ว่ะขอแบบเพลนๆเลยกะเพราไก่ครับ
10 บาทได้ไหม
โอ้โหมาเลยครับ ภาพยนตร์ <laughs> ชอบไปเมเจอร์แล้วด้วย <laughs> เขาบอกติดหนังได้ไหม
ติดหนังได้ไหมโอ้โหติดหนังได้ของดีนะพี่
โหพอดีชอบไปเมเจอร์แล้วด้วย
โอ้โหสบายได้เลยฮะ
ครับผม
ปกติพี่ขายอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะครับ
ขายตรงนี้ค่ะ 7:30ถึงบ่าย 2
11:30ถึงบ่าย
11:30ถึงบ่าย 2
เฮ้ยโห
ก็ 5 โมงไม่เกิน2 ทุ่มค่ะ
อ๋อ
นี่ถึงบ่าย 2แล้วเนี่ยนี่เราเกือบมาไม่เจอแล้วเนี่ยพี่
เราใกล้แล้วเราใกล้แล้วเรียบร้อยแล้ว
เกือบแล้วเนี่ย 11:30ถึงบ่าย 2กะเพราซิ่ง
ของซิ่งลูกค้า
อ๋อลูกค้าตั้งให้ด้วยกะเพราซิ่ง
อ๋อแสดงว่าขายมานานแล้วเดี๋ยวนี้
มาประมาณปีกว่า
อ๋อ
ปีกว่าครับ
จะอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหน
แล้วเราก็อยู่แค่ตรงนี้เองนะ
อืม
ผ่านมาไม่ค่อยเห็นนะ
เพราะว่าจะไปเร็ว
หมด
มาเร็วไปเร็ว
อ๋อมาเร็วไปเร็ว
อ๋อ หมดก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าข้าวหมด
อ๋อเข้าแสดงว่าขายเย็นด้วยป่ะครับเนี่ย
เย็น5 โมง
อ๋อขายสองรอบครับผมของผมเพิ่มนี่ด้วยนะครับ
อ๋อขายสองรอบ กุนเชียง
กุนเชียง
เอาไข่หรือเปล่าหนุ่มเอาไข่หรือเปล่าหนุ่ม
ของผมขอเป็นไข่เจียวครับผมโอ้โหหวยออกที่ไข่เจียวไปได้นะครับไม่รู้จะตื่นเต้นอะไรนะครับแค่สั่งไข่เจียวเองคุณกินอะไรฮะ
ไข่เจียวครับ
<coughs> พี่แดก
กะเพราหมูสับเครื่องในครับ
โอ้โหพี่แดกแน่นอน
ไข่ดาวพิเศษ
นี่
เผ็ดเผ็ด
นี่สรุปแดกไม่ได้แก
เฮ้ยไอสัตว์ผมว่าอร่อย
โอ้โหกินยังใช่
กินอย่างนี้ใช่
กินยังใช่
ถ้าผมจะรบกวนเป็นขอกะเพราเยอะด้วยนะครับ กะเพราปลาหมึกก็น่ากินนะ
หอมว่ะเฮ้ย
เนี่ยแล้วสีใช่
หรือว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งเจ้าที่มันสามารถแบบ บวกเครื่องในไก่ไปได้ไหมฮะ ได้เลยแต่เพิ่มเงินไป
ได้ไปอีก
มาดิ มาเลยครับไก่บวกเครื่องในไก่
สามอย่าง ของผมพิเศษไม่ยั้งครับนี่เป็นไงต้องมีสับให้แบบ ให้น่ากินเข้าไปอีก
พิเศษไม่ยั้ง
พิเศษไม่ยั้งนะพี่ ไม่ต้องยั้งเลยนะครับ
นี่ ไม่ต้องยั้งมือ นี่ตับทอดกระเทียม
อุ้ยน่ากินว่ะ เอาวะ แต่มันไม่มีที่แกะไง
ก็ต้องนั่งเนี่ยม้าหินเนี่ย
ต้องนั่ง อ๋อนั่งวินพอดีที่เดิมเลยที่แบบชอบนั่งเมื่อก่อนนะนั่งหน้าวินใช่ป่ะ
นั่งวินเนี่ย ใครมาเรียกก็เอาแม่งเลยเนี่ยขับไปเลย นี่ผมเล่นเครื่องในไปด้วยเลย
เฮ้ยโห ไก่ติดหนังเงี้ยแม่งผัดกะเพราอร่อยมากเลยเว้ยสมมติถ้าไก่ติดหนังเงี้ย
ใช่มันต้องอย่างเงี้ย
โอ้ยดีเลยครับอันนี้แต่เพื่อนสั่งไว้เดี๋ยวผมแจม ฟึบ
แล้วสูตรพี่เขาคือปล่อยไปเลยครับแล้วก็เจียวหน้าเดียวครับเจียวหน้าเดียวครับพี่
เหรอ
เนี่ยแล้วพี่เอาขึ้นเลยเดินมาไม่ทัน
มาเดินมาไม่ทันไม่ได้มีสูตรอะไรฮะคือ ขาปัดอยู่ครับเมื่อกี้
เดินไปเดินมาอยู่เนี่ย
ปกติมีผัดพริกแกงมีอะไรด้วยนะหมูกระเทียม
เนี่ยมีหมดเนี่ยผัดหน่อไม้เลยมีหมดเลยนั่งรอตรงวินเลยนั่งรอตรงวินเลย
หอม นั่งรอไปก่อนเดี๋ยวผมเก็บภาพก่อนสักนิดนึง ขออนุญาตถามชื่อพี่ก่อนเดี๋ยวเรียกไม่ถูก อาย พี่ผมได้ชื่อพี่แล้วพี่อายกะเพราซิ่งครับจะได้เรียกถูกใครมาพี่อายกะเพราซิ่งแล้วตอนเย็นพี่ขายที่นี่ด้วยป่ะ
ขายตรงนี้
อ๋อขายต
ไม่เกิน2 ทุ่ม
รงนี้เลย
เนียนกิฟ
ฟับ
สุดยอดเตรียมตัว
เรียบร้อยไวมากอย่างนี้พิเศษไข่เจียวนี่เท่าไหร่ครับ60 บาทเองพิเศษไข่เจียว60
อันนี้ของคุณใช่ไหมเนี่ย
ใช่ปะอันนี้นี่หมูสับผมครับ <coughs> โอ้ยมายืนตรงเตา หมูสับกะเพราเยอะครับ
ใช่แล้ว
เท่าไหร่ครับ2 กล่องผม มีกุนเชียงด้วยอะเอาตับเอาวะ
ใช่มาดิ
เอาตับอีกถุงนึงครับ
103 103ไป
150
เอาหมูสับสามเลยนะคะ
ครับผม
โอ้
โอ้แม่งได้ feel เว้ยเฮ้ยแม่งได้
เป็นไง
feel เว้ย
แม่งต้องอย่างนี้เลยวะ
เฮ้ย
เนี่ยแล้วนั่งกินอย่างเงี้ยเนี่ย
ลูกค้าก็เยอะ
เดี๋ยวตาย
เฮ้ยลูกค้าก็เยอะดีว่ะ
เยอะมากเยอะมาก นี่ไง
ไอ้ไข่เจียวที่เดินไม่ทันนี่ของกูใช่ไหม
ใช่ <laughs> โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยดูดี
เฮียถ้างั้นอาจจะต้องขอเชยชมน้อน
นอนสักนิดหนึ่ง
อีกเบอร์หนึ่งนะครับดูว่าเบอร์นี้จะเป็นยังไงนะครับน้อนเบอร์นี้ครับ โอ้โห option เต็มมีกุนเชียงด้วย
เชี่ย เนี่ยไอเนี้ยอันเนี้ยอร่อยยิ่งหายเลยเนี่ยอย่างเงี้ยไอหนังไก่เนี่ยเห็นนะมุมเนี่ย
อะไรวะ อ๋อโอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งใช่
ที่ของหาเลยแหละ
ใช่ใช่เลย
เอาโอ้โห
โอ้โหตายครับผมบอกเลยพี่อ้นบอกอันนี้ของหานะครับของหานะฮะ
ของหานี่ฮะของหาครับหนังไก่ที่มันอยู่ในกระเพรา
นี่ฮะของหาครับโอ้โห ขอลองชิมสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอลองชิมได้ไหมจ๊ะเบเบ
จัดเลยจ้ะ ดูจากความรู้สึกนะไม่เผ็ดเท่าเจ๊ส้มแน่นอน
แน่นอนและคนละรสชาติด้วย
คนละรสชาติแน่
พี่เฮียแต่แกทำหอมใช่วะพี่
หอมเลยจ้ะ
โอ้โห
คารวะ โอ้ย
โอ้โหโคตรแสบอันนี้ครับของหา
เอาเลยจ้ะของหา
มาเลยครับเอาเลยครับ
ของหาจริง
แล้วรสชาติดีสัส
เหรอ น้ำลายย้อยเลยเนี่ยตอนนี้
โอ้โหพี่อย่างเพลินและเยอะมากด้วย อือหือ โอ้ใช่เลยหนังไก่นี่แม่งใช่มาก
แล้วมันพวกนี้มันเหมือนมาจากหนังแบบติดสะโพกอ่ะใช่ป่ะ
ได้หมดเลยว่ะเฮียแม่งเกลื่อนไอ้นี่หมดเลยอ่ะ
ผมมั่งล่ะตากูละ โหแล้วสีใช่นะ
ใช่หมด
สีใช่ดูแค่ดอกแล้วทีนี้
ใช่หมดครับ
สี่แถวสี่แถวมาสี่แถว
มา จะเข้าไหม
โอ้โห
โอ้โหผมบอกแล้วแล้วคุณแล้วดู
โอ้โหดี
ก็ถึงบอกไง
เฮ้ยจะผัดกะเพรามีหน้าคนเยอะ
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
ขออีกคำครับก่อนคารวะ
มาเลยครับ ไม่มีปัญหาโอ้โหคารวะครับเจ้านี้ครับนี่ครับ ซีครับโอ้แล้วดูไข่เจียว <laughs> อันเนี้ยผมจบละ
อืม
พับไปพับมาพับไปพับมา
มันเพลงอะไรวะซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาอ๋อ
พับไปพับมาพับไปพับมาพี่ตูน
พี่ตูน
ขอเต็มเต็มเหนียวเพียงครับ
ครับผม
นี่แป๊บนึงโอ้โห
ให้คือ
นี่ นี่คาราบาว
คาราบะ แล้วไม่จืดรสชาติหอมดี
ไม่ มากๆด้วย
อะไรที่ต่างกับพริกส้มป่ะพริกแห้ง
ใช่ครับมันก็เลยได้กลิ่นพริกสด
อืม
เข้ามา
ต้องแกะนี่ว่ะ
โอ้โห
นี่นอกพอยเนี่ยนอกพอย
เฮ้ยคุณเอาหน่อย
สับทอดกระเทียม
ชอบว่ะคือรสชาติคนดีอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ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 อะเอ๊ะอะตกใจนึกว่าเป็นชนหลังแมวเว้ย
ไม่ใช่เฮียไม้ถูพื้นไอ้เฮีย
มันนุ่ม <laughs> เอ๊ะเอ๊ะใช่หรือเปล่า
สไตล์ไหนอ่ะ
กำลังนึกอยู่เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบตับทอดกระเทียมแบบที่เรากินหรอ
ไม่ใช่คุณจะไปนึกอันนั้นคนละเรื่อง
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้มันเป็นตับทอดกระเทียมแบบบ้านๆอ่ะแบบพ่อแม่เราผัดอ่ะคุณอย่าไปคิดไอ้โภชนานั่นไม่ใช่นะ
เออ
อย่าไปคิดอันนั้นนะ
เอาไหม
คนละเรื่องอ่ะนะ
ขอดูของหาหน่อยได้ไหม
คุณเจอของหาคุณกรี๊ดเลยอ่ะ
เมเจอร์ซีนีเพล็ก
มาเลย
โอ้โห
โอ้บอกแล้วเจอของหาเข้าไป
เมื่อกี้อยากจะบวกหนังไก่เพิ่มไปเลยนะเมื่อกี้แต่แบบให้มันเดี๋ยวมันเต็มไปอะ
ไอ้หนู ไอ้หนูนี่อ่ะคุณอาเรวัตไอ้หนู
ไอ้หนูฟังอานะลูก
ฝั่งอานะลูกไอ้หนูนี่หนูต้องกินทั้งตับทั้งเนื้อไอ้หนู
หนังไก่เนี่ยมันกินได้ไอ้หนูเชื่ออาสิ
อาผ่านสมรภูมินี้มาเยอะแล้ว <laughs> เชื่ออาเถอะ
ดี
ใครที่ชอบรูปแบบที่กินเพลินแล้วไม่ซาดิสเท่าเจ๊
แต่เจ๊ผมยกให้เป็นซาดิสนะ
ใช่ก็ผมบอกว่ากินเพลินแล้วไม่ซาดิสเท่าเจ๊แต่เลเวลความอร่อยผมให้ tier เดียวกันด้วยแต่แค่เป็นคนละแนว
เผ็ดไม่เหมือน เพราะนั้นมันมีพริกแห้งเข้ามาด้วยนะ
ใช่ครับ
บวกกับพริกของเขาอ่ะพริกที่แบบว่าเขาบอกว่าเหมือนพริกมาทางอีสานเหมือนกัน
อ๋อใช่เขาเลือกใช้พริกด้วย
ใช่
เขาเลือกใช้พริกโอ้ผมลืมข้อนี้ไป เหมือนที่บ้านเราผัดเลยเนาะแต่เหมือนคนซื้อเยอะนะ
ลูกค้ากันเพียบเลยอ่ะ
คือลูกค้าก็เยอะมากเว้ย
ใช่ เหมือนแค่หุงข้าวมากระติกใหญ่มั้ง
หรอ
แล้วก็แล้วก็หมดข้าวก็เข้าวันนี้ถือว่าเราโชคดี ยังไม่หมด
เขาแกขายสองรอบอ่ะ
อืม
ชอบอ่ะ ทุกอย่างแม่งเป็นตามสั่งแบบคล้ายๆเหมือนตามสั่งในซอย
อืม
แต่แม่งอร่อย แล้ว เขาไม่ใช้ข้าวแข็งด้วย
ใช่
เขาใช้ข้าวสวยเลยอะเนี่ยหรือไม่ก็ข้าวผสม
ข้าวอร่อย ข้าวน่าจะเป็นข้าวผสมว่ะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นข้าวนิ่มซะทีเดียวไง
ใช่ใช่แต่มันจะไม่ใช่แข็งแบบข้าวแบบ
ข้าวแบบก็ไข่ก็แห้งอ่ะ
หนาๆกวงๆอ่ะ อือหือ
ไม่รอดหมดแต่เขาให้ข้าวเยอะเนี่ย
ใครกินจุแม่งใช่เลยอันนี้ เท่าไหร่เนี่ย
60มีไข่60ไม่มีไข่50สั่ง3อย่างก็50 แบบว่ารวมๆกันอ่ะเขาก็จับ
หรอ
portion ให้ แบบว่าไม่ได้ add เพิ่ม10 บาท10 บาทด้วยนะก็คือแบบ50 60อะไรประมาณนี้
นอกจากจะเพิ่มไข่เพิ่มกุนเชียงเหมือนผมเนี่ย
ใช่ ก็บวกเพิ่มเอาเพราะอันนี้มันนอกรอบไงแล้วไข่ก็เพิ่ม10 บาทหมดดาวเจียวเยี่ยวม้าอะไรก็ได้10 บาท
แค่นั้นเลย
ชื่อพี่อายกะเพราซิ่ง
โอ้ยเรื่องเพลินว่ะเดี๋ยวคุณต้องเอาหน่อย
เนี่ยอันนี้ก็ของหานะกึ่นผัดกะเพรา
อันเนี้ย
เพราะเครื่องในอ่ะเราต้องเจอกึ่นนะมันถึงจะใช่ ลืมบอกให้ใส่หอมใหญ่ลงไปด้วยนะยิ่งอร่อยไปอีกนะ
เนี่ยไข่เจียวป่ะ
เหมือนเพิ่มหอมใหญ่
ทำมันเล่นไหนที่หมดนะ
เฮ้ย 5-60นี่อิ่มทั้งวันเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้แล้วดูร้านอยู่ตรงนู้นไอ้นี่กินโชว์ร้านกินโชว์ร้านดูเด็กินไปด้วยโชว์ไปด้วยนี่กินโชว์ร้านนี่นี่เห็นผมไหม <laughs> ฉันกินอยู่นี่
ดูนะ
นี่ฉันกินอยู่นะ
ถ้าข้าวไม่หมดได้ไหมเนี่ยกลับแม่งหมดละ
โอ้โหคิดเหมือนกันเลยแต่มันอร่อยแต่เทียบเราไม่ค่อยได้กินข้าวเยอะขนาดนี้เนาะ
เนี่ยกลัวถ้าไม่เบรกก็ข้าวหมดแน่ เนาะ
โอ้ย
แล้วเวลากูกินกะเพราเนี่ยถ้าแม่งเปียกๆเอาหมด
เอาหมด ใช่ถูกต้องเพราะไอ้ที่เปียกๆคือแม่งได้อารมณ์หมด
ใช่
โอ้โห สักนิดนึงโอ้โหแล้วถ้าเปียกๆเนี้ยมันจะไปเหลือตรงไหนดีวะเนี่ย
รู้สึกว่ามันหอมอ่ะมันหอมแล้วมันอร่อย สายกะเพราน่ามาลองถ้าอยู่แถวนี้นะ
มันอร่อยคู่กันเลยเนาะกับเจ๊อะ แต่อันเนี้ยมันรู้สึกว่าเรากินเพลิน
ความรู้สึกเหมือนถ้าเทียบนะ
ได้ด้วยนะ
กินกะเพราลำปางกับกะเพราเมืองกาญนะแบ่งคนละทางเลยมีความเด่นคนละแบบ
โอ้แรงผัดอยู่เลยนะ
ใช่ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ
ไอ้เรื่องต้องมีปลาดุกด้วยอ่ะ
แสดงว่าเขาของหาอีกพอไปเร็วมากครับ
นั่นเลย เพราะตอนนี้ปลาดุกมันหมดก่อนเลยอ่ะ
ทำน่ากินใส่กล่องดีสะอาดด้วย กะเพราตามสั่งร้านอย่างนี้พริกแกงน่าจะใช่พริกแกงคะน้าหมูกรอบนะแบบง่ายๆเมื่อก่อนนะ
โอ้โห
นั่งเก็บงานสักแป๊บ ไปกินเตี๋ยวเนื้อน้ำใสน่าจะไม่ไหวแล้วเนาะ กุนเชียงก็ดีนะ ว่าจะไม่เอาข้าวหมดแม่งเปิดหมดเลยไง
เปียกกำลังสวยอ่ะ
น่าเจ็บอ่ะ หมดวะข้าวอ่ะว่าจะไม่หมดไม่หมดเนี่ยหมด
ไม่ไหวแล้ว
ก็จะเหลือไว้ใส่ลูกชิ้นทอดแล้วหน่อยเหอะไม่ได้ไม่น่าได้แล้ว ปิดจ็อบ
นี่
เมื่อกี้เราโดนไป150 บาทเนี่ย
โอ้เหรอ
สองกล่องก็120ใช่ป่ะกุนเชียง10 103ตับ20 บาท
โอ้ย อุดมสุข44ครับ
ขอแจ๊บหน่อยฮะ
11 โมงถึง
บ่าย 2
บ่าย 2แล้วก็5 โมงถึง2 ทุ่ม เฮีย 3.9 ถึง 4แม่งได้เลย
ได้อันเนี้ยรสชาติอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่ามันอร่อยและคนที่กินเผ็ดหรือไม่กินเผ็ดก็กินได้
แล้วหอมแบบไม่ยั้งเหมือนแม่งถูกจริตเราด้วยนะ
ไปครับ ฝากทิ้งกันด้วยครับ ครับ
ไปแล้วครับขอบคุณครับ
เราขอถ่ายรูปมาสัก
ครับ
โอ้ยลูกค้าบอกพี่ลูกค้าพูดดังทุกคนเลยตรงเนี้ยเขาก็บอกพี่เขาเป็นคนดังนะพี่รู้ไหม แล้วพี่จะผัดทันเหรอ
พี่
มันจะไม่น่าจะมีใครมานะพี่
ไม่ น่าเกี่ยวเลย
ให้ผมเซลฟี่ให้ก็ได้นะพี่มา
เออให้พี่อ้นเซลฟี่ดีกว่าเซลฟี่ร้านเนี่ยเข้าร้านเนี่ย
ปึ๊บ ใช่หนึ่งสองโอเคขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยครับเดี๋ยววันหลังมากินปลาดุกครับปลาดุกชอบมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ